รีวิว XPG CORE REACTOR II VE ตัวจ่ายไฟสุดคุ้ม แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ รองรับมาตรฐานใหม่ ATX สามจุดหนึ่ง การที่เราเลือก power supply ที่ไม่มีคุณภาพเนี่ย ก็จะทำให้เครื่องของเราทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพค่ะ หรืออาจจะส่งผลต่อความเสียหายของเครื่องของเราได้นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะครีมจะมาแนะนำ power supply จากแบรนด์ XPG ตัวนี้เลย ที่เขาออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์และก็ผู้ใช้งานระดับโปรจะเป็นยังไงบ้างไปดูค่ะและที่อยู่ข้างๆครีมตอนนี้นะคะ ก็จะเป็น Power Supply XPG ค่ะ ในรุ่นของ CORE REACTOR II VE นั่นเองนะคะ บอกได้เลยว่าตัวกล่องของเขาเนี่ยสะดุดตามากๆเลยนะคะ สีแบบสดมากๆเลย รอบๆกล่องเนี่ยก็จะบอกรายละเอียดต่างๆของ Power Supply แบบครบถ้วนเลยค่ะ อย่างเช่นด้านหน้าเนี่ยก็จะบอกฟีเจอร์เด็ดต่างๆของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน แปดสิบ พัทโกนะคะ หรือว่าจะเป็นขั้วต่อ สิบสอง โวลต์ สองคูณหก ค่ะ รวมไปถึงตัวนี้เนี่ยก็ยังรองรับมาตรฐานใหม่นะคะ ATX ค่ะ สามจุดหนึ่ง ด้วย ส่วนด้านหลังของเขานะคะ ก็จะบอกขนาดของ power supply รวมไปถึงสายต่างๆที่ให้มาว่ามีอะไรบ้าง เรียกได้ว่าค่อนข้างครบถ้วนเลยค่ะ มาเดี๋ยวเราจะมา unbox กันเลยค่ะ เปิดกล่องมาเลยนะคะทุกคน นี่สิ่งแรกที่เราเจอเลยก็คือสาย power ของเขาค่ะ ต่อมาตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสายเชื่อมต่อ power supply นะคะ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อได้ง่ายๆเลยค่ะ พระเอกของเราอยู่ตรงนี้นั่นเอง นี่หุ้มมาให้เรียบร้อยแล้ว power supply ของเรานั่นเองนะคะโว้ เดี๋ยวครีมตั้งไว้ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูแต่ละตัวดีกว่าว่าเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สายต่อของเขาก่อนเลยนะคะ เพราะให้มาเยอะมากๆเลยค่ะ เส้นแรกเลยนะก็จะเป็นเมนบอร์ดค่ะ ให้มาหนึ่งสายเลย ต่อมานะคะก็จะเป็นสายตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น ATX สิบสอง โวลต์นะคะ ให้มาสองสายด้วยกัน ต่อมานะคะข้างๆเลยก็จะเป็น สิบสอง โวลต์ค่ะ สองคูณหกนะคะ ให้มาหนึ่งเส้น ต่อมานะคะก็จะเป็นสาย พี ซี ไอ อี ค่ะ ให้มาสามเส้นนะคะ และสุดท้ายก็จะเป็น Molex ค่ะ ให้มาสองเส้นด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูพระเอกของเรากันบ้างกับ power supply ตัวนี้ค่ะ จะสังเกตได้เลยนะว่าเขามีดีไซน์ที่กระทัดรัดมากๆเลยนะคะ ความยาวก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลนั่นเองค่ะ เห็นขนาดกระทัดรัดแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ลดประสิทธิภาพการทำงานแน่นอนค่ะ ขนาดของน้องนะคะ สามารถติดตั้งกับเคสได้หลายขนาดเลยค่ะ คือสามารถติดตั้งได้กับเคสขนาด Micro ATX ขึ้นไปนั่นเอง ตัวเครื่อง power supply นะคะ ก็จะใช้โลหะคุณภาพดีที่มีความแข็งแรงทนทานค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมาในสีดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ ด้านข้างของเขาเพื่อนๆสังเกตไหม เขาก็จะมีโลโก้ XPG อยู่นะคะ ใครที่ใส่กับเคสใสๆและเห็นโลโก้ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มความพรีเมียมขึ้นไปอีก Power Supply รุ่นนี้นะคะ เขาออกแบบมาให้เป็น Full Modular นั่นเองค่ะ คือสามารถที่จะถอดสายออกได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าง่ายต่อการจัดระเบียบสายไฟในเคสค่ะ แล้วก็ด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องเสียบหัวต่อต่างๆ ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะเขียนบอกไว้หมดเลยว่าอะไรเสียบกับอะไร อย่างตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น ซี พี ยู วี จี เอ Mainboard ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น สิบสอง โวลต์ สองคูณหก แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น SATA Molex กำลังไฟของ Power Supply ตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ แปด ร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ ซึ่งกำลังไฟขนาดนี้เนี่ยถือได้ว่ารองรับคอมพิวเตอร์ที่ต้องการกำลังไฟสูงๆได้เลยค่ะ รองรับมาตรฐาน แปดสิบ พัทโกค่ะ ซึ่งเป็นมาตรฐานที่สูงมากเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ลดการสูญเสียพลังงาน แล้วก็ลดความร้อนที่จะเกิดขึ้นในระบบ รองรับมาตรฐานใหม่ล่าสุดนะคะ อย่าง ATX สามจุดหนึ่ง อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ทำให้สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ รองรับการเชื่อมต่อกับการ์ดจอรุ่นใหม่ๆ ทำให้ Power Supply สามารถจ่ายไฟได้อย่างเต็มที่ มีระยะเวลาการจ่ายพลังงานสำรองที่ยอดเยี่ยมค่ะ มีเวลามากกว่า สิบห้า millisec ทำให้การสำรองไฟหรือจ่ายพลังงานเนี่ยต่อเนื่องไม่มีสะดุด พัดลมมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลนะคะ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Fluid Dynamic Bearing ค่ะ ทำให้การทำงานของพัดลมเนี่ยมีความเงียบ แล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยก็ยังยาวอีกด้วยนะคะ เขานะคะก็จะมีความเร็วรอบพัดลมอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย อาร์ พี เอ็ม นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้การระบายความร้อนทำได้อย่างรวดเร็วนะคะ และยังรองรับการทำงานหนักโดยไม่ทำให้ power supply ร้อนจนเกินไป มาพร้อมกับระบบป้องกันถึง แปด รูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันระบบไฟฟ้าเกิน ไฟฟ้าต่ำหรือว่าไฟฟ้าลัดวงจร รวมไปถึงอย่างอื่นนะคะ ที่เป็นความผิดปกติของไฟฟ้านั่นเองค่ะ อย่างตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆมั่นใจถึงประสิทธิภาพการทำงานที่ต่อเนื่องแล้วก็ปลอดภัยได้เลย และสุดท้ายนะคะ นี่เขายังแถมสติกเกอร์ค่ะ เป็นลายสวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ให้ด้วย ว้าว และเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่กำลังมองหา power supply ที่มีคุณภาพ มี performance ที่ดีนะคะ มีการรองรับเทคโนโลยีใหม่อย่าง ATX สามจุดหนึ่ง และก็มีการรับรองมาตรฐานนะคะ แปดสิบ พัทโก มีการป้องกันนะคะ ความปลอดภัยถึง แปด รูปแบบ ราคาก็ดีอีกด้วย ก็ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลย ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ และสำหรับใครที่สนใจ Power Supply XPG Core Reactor ทู วี อี ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันไปยาวๆ เจ็ด ปีเลยค่ะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่า ไลน์ at เจ ไอ บี Online สั่งครบ สามพัน มีบริการส่งทันทีภายใน สาม ชั่วโมงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ